สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ พอดีเห็นบรรยากาศ สวยงามครับพี่น้องเนาะครับผมวันนี้มาตลาดทางกู่แก้วกันเลย จอดรถ ถ่ายวิวให้พี่น้อง FC เบิ่งครับผมทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับพร้อมกับ ตะเวนตกดินเด้อครับผมครับคลิปนี้ครับพี่น้องครับเก่ามาเชียร์จะพาพี่น้อง FC ไปพิจารณาเบิ่งเลขบนอย่างเดียวไปนำกันครับ บนอย่างเดียวเด้อครับพี่น้องสูตรนี้บนอย่างเดียวครับ ก็คือเอาเลข2สูตรครับพี่น้องเนาะมาประกบ ก็คือเอาเลขเด่นของอาจารย์พานทอง แล้วก็ อีกสูตรหนึ่งที่เป็นเก่ามาเชียร์ที่เก็บไว้ซ่อมเบิ่งเด้อครับผมที่พ่อรองเพิ่นเคยสอนครับก็บ่ค่อยได้เอามาใส่ครับผมครับ กับพอดีเฮ็ดย้อนไปงวดว่างหันก็ เข้าครับพี่น้องเนาะสูตรนี้ประกบกับอาจารย์พานทองได้6 7ตรงๆ ครับเก่ามาเชียร์ก็เลยเห็นว่า เพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้อง FC จะได้พิจารณา ตัวเลขชุดบนนี้ไปนำกันครับผม เฮาก็ลองเบิ่งได้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นโชคเป็นลาภไปนำกันในงวดวันที่1กันยายน67บนอย่างเดียวครับพี่น้อง ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขครับเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณบ่ว่าจะเป็น สูตรเด่นอาจารย์พานทองแล้วก็ของพ่อหลองครับผมรวมไปถึง เอาเลขตั้งหลักพ่อหลองมาไว้พิจารณาพร้อมครับพี่น้องเนาะครับ เอาเช่นเคยเด้อครับพี่น้องชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางเลขบนกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับอันนี้ถ้าว่ากันตามสูตรครับพี่น้องเนาะงวดว่าหันจะออกมาเป็นรูปแบบนี้เด้อครับผมครับซึ่งเก่ามาเชียร์ก็บ่ได้ลงคลิปเด้อครับผมแต่ว่า เฮ็ดให้พี่น้องเห็นเป็นข้อมูลครับผม ก็คือเด่นตัวแรกนี่ครับพี่น้องเนาะเด่นบนตัวแรกนี่งวดว่าหันนี่ เป็น ของอาจารย์พานทองครับพี่น้องครับผม ก็คือได้4 5 6ครับผมสูตรนี้ ครับพี่น้อง FC หลายท่าน ที่ติดตามอาจจะเฮ็ดเป็นอยู่เด้อครับผมสูตรบนตัวนี้ ก็ถือว่าเดินดีครับพี่น้องเนาะสูตรบนตัวนี้ ครับงวดที่ออก8 6 7นั้น ได้4 5 6เลยครับผม ซึ่ง ถ้าเก่ามาเชียร์ ลงคลิปอาจารย์พานทองเพิ่นก็จะบอก เด่นบนตัวนี้แหล้วครับผมครับ เด่นบนตัวนี้ ก็คือ4 5 6ส่วนตัวที่2เนี่ยครับผม เป็นสูตรที่พ่อหลองเคยสอนเก่ามาเชียร์ครับผม แต่โดนแล้วครับพี่น้องแต่โดนแล้ว ครับ แล้วก็ ปูทางขอนแก่นพร้อมครับผมที่เพิ่นเคยบอกครับ สูตรนี้ ครับก็ถือว่าเดินดีได้อครับผมสูตรนี้ครับ เผอิญว่างวดว่างหันครับพี่น้องเนาะ ได้6 7ครับ ว่ากันตามสูตรเด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็เลยจะเอา2สูตรนี้มาประกบกันให้พี่น้องเบิ่ง ครับบนอย่างเดียวครับพี่น้องเนาะเลขบนครับ นี่แหละครับ นี่คือตัวอย่างงวดวังหันเด้อครับพี่น้องครับ มาเบิ่งในงวดนี้เลยครับผม ครับ นี่ครับ เด่นบนงวดนี้ครับผมครับ ตัวแรกก็คือสูตรอาจารย์พานทองครับผมที่เก่ามาเชียร์ได้ลงไปครับ012ครับพี่น้องเนาะงวดนี้ได้012ครับ แล้วก็เด่นบนอีกสูตรหนึ่งครับ ก็คือ890ครับ890เนี่ยครับ จะเห็นว่า งวดว่างหันนี่ ชนกันที่6เด้อครับผมชนกันที่6เห็นบ่ครับ ชนกันที่6งวดนี้ชนกันที่0ครับผมชนกันที่0นี่ครับ นี่ชนกันที่6ชนกันที่0ครับ ก็จะประกบคู่ได้9คู่คือเก่าเด้อครับพี่น้อง9คู่เหมือนเดิม ครับ2ตัวบนครับก็จะเป็น08 09 00 18 19 10 28 29และ20ครับ9คู่ ครับพี่น้อง อันนี้คืองวดว่างหันครับผม งวดว่างหันครับพี่น้องเนาะนี่ครับ อันนี้คืองวดนี้ครับ ว่ากันตามสูตรเด้อครับพี่น้องครับ เพื่อว่าสูตรเดินดี ยาวต่อครับพี่น้องเนาะเลข9คู่นี้ต้องติดในบนครับผม อันนี้เว่า แบบชุดเต็มก่อนนะครับผมยังบ่ท่านได้มองไปถึงเลข ไม่น่าลงทุนครับพี่น้องเนาะหรือว่าเลขดับ มาเบิ่งเลขพ่อหลองครับผม เลขพ่อหลองเพิ่นมีเลขตั้งหลักอยู่2สูตรครับผม2สูตร ก็คือสูตร ตัวนี้ครับพี่น้องเนาะแล้วก็สูตรที่2ครับ ตอนนี้ถ้ามองไปที่ สูตรแรกก่อนได้ครับผมสูตรแรก แถวล่างจะมี0 1 2 4 8เพิ่นว่าบ่มานำกันครับไม่มาด้วยกันเด้อครับผม แต่ว่า หลุดต่อเนื่อง2งวดครับผม แล้วก็จังมาเอาอยู่งวดวังหันครับผม ซึ่ง4 หางวดวังหันดังมากพอลองเอาอยู่เด้อครับผมเพราะว่าเป็นแถวล่างนำกันครับ ถ้ามาวิเคราะห์แล้วครับพี่น้องเนาะ80ก็อยู่ทางล่างครับผม18ก็อยู่ทางล่างครับ80 18 ครับ20ครับผม28ครับ ก็คือว่าติด8นี่ ก็ เล่นยากอยู่ครับพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ พิจารณาเอาเด้อครับผมเลขมีหลุดได้ครับผมถ้าพี่น้อง FC บ่สนใจเลขดับก็เก้าคู่แบบ กันไว้ก็ได้ครับผมครับ แล้วก็มาเบิ่งที่ ถ้ามาเบิ่งสูตร2นี่ เล่นได้หมดครับพี่น้องเนาะ0 1 2อยู่ตารางครับผม ซื้อไปใส่ทั้งเทิงครับตามสูตรพ่อหลอง ครับ ที่แบบว่า บ่มีหยังเลยครับพี่น้องเนาะที่ว่าแบบว่าบ่ติดดับอีหลีนี่จะเป็น เบิ่งอยู่นี่จะมี09ได้ครับผม09ก็ไปติดเลขบ่น่าลงทุนของพ่อนนท์ครับผม09หรือว่าสิเป็น19ก็ได้นะครับผม19 19แล้วก็29ครับผม19กับ29ครับพี่น้องเนาะที่ดูดีที่สุดครับผม19และ29หรือว่าจะกันไว้ ทั้งเก่าคู่นี่แหละครับพี่น้องลองเบิ่ง เอาว่ากันตามสูตรเด้อครับพี่น้อง ครับ ถ้าเด่นตัวนี้เดินดีแล้วก็เด่นตัวนี้ยังมาอยู่ครับผม เลขบนครับพี่น้องเนาะไม่น่าพลาดครับ นี่เด้อครับผมเลขพ่อรองที่พี่น้องถามนี่ครับผม ที่เพิ่นให้ตั้งแต่ คลิปแรกครับ0123คือเลขเด่นต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะ ครับ นานๆจะไปหลักร้อยส่วนมากจะเป็น10หน่วยครับผมจะเป็น10หน่วย0123ห้ามซื้อใส่กันครับผมต้องไปซื้อเทิงๆครับผมซื้อใส่เทิงๆนี่แหละครับ เอาครับพี่น้องครับผมก็เป็นแนวทางเลขบนเด้อครับพี่น้องบนอย่างเดียวครับหรือว่าพี่น้องที่จะกันล่างก็ได้ครับพี่น้องเนาะครับ สูตรนี้ก็ลองเบิ่งครับผมเพื่อเขาคือยังงวดว่างหันแบบไม่ต้องกลับครับ เอาถ่ายคลิปนี้ ครับ เก่ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับพี่น้องเนาะครับมีแนวทางตัวเลขเด็ดๆดังๆก็จะมาให้พี่น้องที่พิจารณาไปนำกันครับผมเพื่อได้เป็นโชคเป็นลาภ ครับผม3ตัว2ตัวครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับแนวทางที่เก่ามาเชียร์จะมานำเสนอสู่พี่น้องที่เป็นลำดับต่อไป ครับก็ขอให้มีความสุขครับพี่น้องเนาะแล้วก็ ถูกหวยแล้วเงินไปนำกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ